วันนี้พา แม่มณีมาชมความ จุฬาภรณ์พัฒนาความ นะใครที่สนอกสนใจพันธุ์ปลาพันธุ์กบนะครับ ก็ มาหาได้ครับที่จุฬาภรณ์พัฒนาฟาร์มนะครับ อ่านี่เจ้าของนะครับเจ้าของ อ่าเจ้าของอันนี้คุณประดม
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับผมประนมอักษรนำครับเจ้าของจุฬาภรณ์พัฒนาฟาร์มวันนี้เพื่อนมาจากสุราษฎร์เยี่ยมเยียน ดีใจมากๆเลยครับ
<laughs> นี่ มาเยี่ยมชมนะครับ
ประมาณเลยมาซื้อกลางวันไม่
ไม่ไม่กี่รายได้นี่
ไปดู
ให้ใจ โอ้
มันก้อนไม่ทำเป็น ก็ไอ
อยากได้ปลาแบบไหนนะครับ มา ที่จุฬาภรณ์พัฒนาความได้นะครับ อ่านะฮะปันกบ อ่าอันนี้ ลูกปลาช่อนนะครับ นะบ่ออนุบาลนะครับตอนนี้ ลูกค้าก็มาเลือกเพียบนะครับ นะฮะอันนี้ แม่มณีมาเลือกกบเลือกเขียดนะครับไปขาย เออนะฮะ อ่าตอนนี้พามาเยี่ยมชมนะครับ อ่า พาแม่มณีออกจากร้าน มาหาวัตถุดิบนะครับ